อยากลดไขมันไวๆต้องฝึกขาอาทิตย์ละสองวัน เราเคยได้ยินอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าการฝึกขาเนี่ยมันทำให้เราสามารถลดไขมันได้ไวแล้วก็เร็วมากๆกว่าการฝึกกล้ามเนื้อมัดอื่น แล้วคำถามต่อมาคือเฮ้ยเราควรจะฝึกแบบความเข้มข้นเท่าไหร่ยังไงดีนะครับผมแนะนำเลยครับอาทิตย์ละสองวันจัดไปเลยนะครับเพราะว่าการฝึกขาในแต่ละ session ในแต่ละครั้งในแต่ละวันนะครับมันเผาประมาณแบบ ห้าหกร้อย แคลเป็นอย่างน้อยเลยอะแล้วไปเทียบกับกล้ามเนื้อมัดอื่นอย่างเช่นหัวไหล่เอาง่ายๆไม่ถึงแน่นอนครับพลังงานที่ใช้ไปในการฝึกหัวไหล่กับฝึกขาเนี่ยแทบจะเทียบกันไม่ได้เลยครับไม่ถึงแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดเรารู้อย่างนี้แล้วเนี่ยเราลอง manage ดูครับลอง manage ดูว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่แบบฝึกมาสักระยะหนึ่งแล้วนะสมมติออกกำลังกายสี่วันต่อสัปดาห์แล้วอาจจะแบบเฮ้ยพี่คันไม้คันมือว่ะอยากจะ add เพิ่มอีกสักวันหนึ่งผมแนะนำ add วันเล่นขาเพิ่มอีกวันหนึ่งเอาให้มันห่างกันสัก สามสี่ วันหน่อยก็ยังดีนะครับถ้ามันติดติดกันมากเกินไปเดี๋ยวมันไม่ไหวนะครับแล้วการฝึกขาแบบนี้นะครับเราก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมเวลาเราฝึกขาครับเราจะทำให้เขาเรียกว่าอะไร เทสโทสเตอโรนมันหลั่งออกมาเยอะนะครับหลั่งออกมามากกว่าปกตินะครับแล้วในผู้หญิงนะครับเวลาเทสเทสโทสเตอโรนมันหลั่งออกมาเยอะนะครับมันจะทำให้เอสโตรเจนมันต่ำลงพอมันต่ำลงนิดนึงเกิดอะไรขึ้นครับมันจะทำให้การเก็บไขมันของผู้หญิงอ่ะเป็นไปได้อย่างไม่ค่อยมีประสิทธิภาพก็เท่ากับว่าเราไป hack ระบบต้นทางอ่ะทำให้เก็บไขมันไม่ค่อยเก่งนะครับแทนที่ผู้หญิงเอสโตรเจนมันเยอะใช่ไหมมันเก็บไขมันเก่งมากเกินไปใช่ป่ะฝึกขาเฮ้ยเทสมันสูงขึ้นเอสโตรเจนมันต่ำลงเก็บไขมันน้อยลงแถมมีเตาเผาไขมันมากขึ้นใช้พลังงานมากขึ้นแบบนี้ครับมันทำให้เราเนี่ยลดไขมันลด fat ได้แบบเร็วมากๆเลยนะครับใครอยากจะลองเอาสูตรนี้ไปใช้หรือลองใช้อยู่นะครับลองบอกกันหน่อยว่าฝึกขาสองวันสภาพเป็นยังไงบ้างแต่ผมบอกให้เลยนะสิ่งที่คุณต้องเตรียมใจนะครับเวลาเราจะฝึกขาสองวันนะครับช่วง สองสาม อาทิตย์แรกช่วง สองสาม อาทิตย์แรกนะครับย้ำเราจะรู้สึกแบบโอ้โห โทรมเหนื่อยนะครับเพราะว่ามันหนักนะครับเวลาเราฝึกขามันค่อนข้างหนักนะครับแต่หลังจากนั้นไปครับร่างกายมันจะชินครับมันจะอยู่ตัวเราจะสามารถทำแบบนี้ต่อไปได้เรื่อยๆบวกกับการกินที่โอเคบวกกับการพักผ่อนที่เพียงพอนะครับเราจะสามารถทำได้และลด fat ได้เร็วมากๆครับใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะอย่าลืมกดติดตามกดแจ้งเตือนช่อง Fit or Fat ไว้ด้วยนะครับทุกๆวันมันจะมีคลิปใหม่มาลงแล้วตอนนี้ผมทำคอร์ส train ออนไลน์สามเดือนเปลี่ยนหุ่นแบบ private นะครับใครมีเป้าหมายอะไรนะครับอยากจะลด fat ลดไขมันเปลี่ยนหุ่นแก้ skinny fat แก้พุงหมาน้อยนะครับแจ้งได้ผมทำโปรแกรมอาหารให้รายบุคคลว่าต้องกินเท่าไหร่บ้างโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันดีนะครับสองเลยนะครับแล้วก็เป็นโปรแกรมออกกำลังกายให้ด้วยว่าต้องออกกำลังกายแบบไหนอยู่ยิมอยู่บ้านอยู่คอนโดต้องทำยังไงฝึกแบบไหนบ้างไม่มีประสบการณ์ทำยังไงน้ำหนักตัวเยอะทำไงอายุเยอะแล้วทำยังไงนะครับสามโปรแกรม cardio ครับต้อง cardio หรือเปล่ากี่นาทีดีที่สุดโซนไหนดีที่สุดนะครับทั้งหมดนี้สามอย่างนี้ได้ในคอร์ส train ออนไลน์สามเดือนเปลี่ยนหุ่นแบบ private หนึ่ง หนึ่งในรายส่วนตัวของผมนะครับใครสนใจอยากจะเอาจริงนะคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ที่หน้า bio เข้ามาได้เลยครับแล้วอย่าลืมนะกดติดตามให้ด้วยจะไปถึง สี่แสน sub ครับ